สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาสอนในการเปลี่ยนถ่านครับผม เปลี่ยนถ่านตัวนี้เป็นตัว Eagle ยี่ห้อนี้นะครับ เวลาการเปลี่ยนถ่าน ผมบอกทุกครั้งว่านาฬิกา จะมีอยู่ประมาณ ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสามแบบนะฮะที่ที่เคยสัมผัสมา ที่ไม่ใช่น็อตหมุนนะครับ มันจะเป็น ตัวงัด แล้วก็ตัวตัวหมุน แล้วก็อีกตัวใช้ใช้เครื่องหมุน ตอนนั้นผมไม่มี แต่ว่าส่วนมากผมจะใช้ สองตัวนี้ บางบางทีจะใช้ตัวนี้งัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมทำหลายคลิปไปแล้ว ใช้ตัวนี้งัด แต่ว่าอันนี้คือผมใช้มีดนะครับ มีด เพราะว่าผมอาจจะทำมานานแล้วชำนาญก็ได้ มีดหายคมแล้วไม่ไม่คมแล้ว ของผมมีดบอกตรงมีดไม่คมแล้ว เนื่องจากผมมี ลูกด้วยอันตราย ผมจะใส่เข้าไปครับ ปกติผมจะใส่เข้าไปแล้วผมจะใช้ทุบ ทุบอย่างนี้นะฮะ แต่ปกติเขาจะงัดนะครับ แต่ของผมผมจะทุบ แต่ของผมผมจะทุบ ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ ถ้าเป็นมีดคมอ่ะ มันจะเข้าพอดีแล้วจะงัดออกเลย อันนี้เป็นมีดไม่คมแล้ว เนื่องจากมีดคมมันอันตราย เนื่องจากเป็นมีดคมแล้วมันอันตราย ยากหน่อยนะครับ พอดูผมดูแล้วตัวนี้น่าจะเข้าลึกอยู่ เข้าลึกอยู่ ปกติจะใช้ตัวงัดเนี่ยฮะ งัดออก อันนี้มีดไม่คมเลยงัดไม่ได้ ใกล้ออกแล้วนะครับ นี่ครับผม ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังด้วย บอกทุกครั้งเลย เวลาเปลี่ยนสายนาฬิกาสำคัญคือ สายกันน้ำนี่ครับ มัน มันจะ มันจะมันจะขาดสำคัญครับผมแต่ส่วนมากไม่ค่อยขาดหรอกเพราะมันมันอยู่ลึกข้างใน ส่วนมากจะไม่ค่อยขาด พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บให้ตรงนี้งัดนะครับเห็นไหมครับ พองัดเสร็จให้เปลี่ยนถ่าน ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า นาฬิกาของตัวเองเป็นเป็นถ่านยี่ห้ออะไรหรือรหัสอะไร มันจะมีอยู่ครับผมจะมีรหัสอยู่ ตัวนี้จะเป็นของ เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมครับ แอล อาร์ หกสองหก เป็นอ่าขนาดนะครับไม่ใช่ยี่ห้อ ยี่ห้อจะมีอยู่ประมาณสองสามยี่ห้อนะครับ หาซื้อได้ครับหาซื้อได้ตามร้าน ร้านสะดวกซื้อทั่วไปถ้าถ้าตัวนี้น่าจะมีอยู่ผมไม่แน่ใจ น่าจะมีอยู่หรือว่าคอมเมนต์ได้แต่ผมจะบอกให้ว่าร้านไหนมี เวลางัด ให้ค่อยๆงัดนะครับจะมีร่องอยู่ เห็นไหมครับ งัดออกหน่อยนึง
ช่วงนี้หน้าฝนยุงเยอะมาก
นี่เห็นไหมครับ
เลยหาเครื่องดักยุงไฟฟ้ามาจาก
ดึงออก
Shopee เฮ้ยคุณพี่เครื่องมันน่ารักมาก
เห็นไหมครับ
เสียงเครื่องทำงาน
เราใส่เข้าไปข้างใน
ได้ยินปะล่ะ
พอพอสมมุติว่าซื้อมาใส่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปข้างใน อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเวลาใส่เข้าไปข้างใน เห็นไหมครับลืมบอก ข้างๆที่ไม่มีอะไร
ก็คือจุดจบของเรื่องนี้
พอใส่เสร็จลืมนะครับใส่ตรงนี้ไปเพราะตัวนี้จะเป็นตัวรองถ้าเกิดไม่ใส่ตรงนี้มันจะโยกเยกโยกเยกขยับดังเสียงเลย ก็เลยแล้วก็เลยใส่เสร็จปุ๊บให้ใส่ฝาครอบ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวแพงนะครับใส่ง่ายถ้าเป็นตัวแพงบอกตรง มันต้องใช้ เครื่องมือของมันในการใส่ พอใส่เสร็จให้กดนะครับ นี่ครับผม กดให้แน่นนะครับผม ดูรอบๆให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นน้ำมันจะเข้าได้ กดใส่ให้แน่น ใส่ให้แน่น ครับผม แค่นี้ครับตัวนี้เป็นละเป็นรหัสเป็นฐานรหัส เอ่อ แอล อาร์ หกสองหก เพราะว่าหาซื้อง่ายครับถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้หาซื้อง่ายฐานหาซื้อง่าย ฐานไม่แพงครับฐานไม่แพงฐานถูกแต่ถ้าไปเปลี่ยนอะแพง เนื่องจาก มันเป็น ธรรมดาของเขา โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปตอบ